สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะครับ ฝากพี่ๆกดติดตาม Subscribe ช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาลงอัปเดตครับสำหรับวันนี้นะครับมีงานหลากหลายชิ้นเลยงานน่ารักมากๆ ถ้าพี่ๆนะฮะชอบแล้วต้องการสอบถามรายละเอียดรวมถึงสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อเข้ามาที่ช่องทางเดิมนะครับ ก็คือช่องทาง LINE แอดบุญพิทักษ์ @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อนแอดเพิ่มกันมาที่ช่องทางนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้จะมีชิ้นไหนที่โดนใจพี่ๆบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนมรกตประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 6.94 กรัม ประดับด้วยมรกตแซมเบียเจรไนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร 156 เม็ด รวม 1 กะรัต ขนาดแหวน 53 ราคาขาย 57,500 บาท งานสวยมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ได้มรกตเม็ดใหญ่ตัวมรกตไม่ได้แกะชั่งนะครับ แต่ดูแล้วนะฮะ ด้านหน้ามรกตเนี่ยน่าจะมี 3 กะรัตนะครับสำหรับตัวมรกต ส่วนตัวเรือนเนี่ย ตัวเรือนก็คือดีไซน์เรียบหรูดูดีมากๆเลย ที่ก้านนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะทำเป็นลายเกลียวไขว้นะครับ สวยงาม แล้วก็ด้านหน้าจะล้อมด้วยเพชร2ชั้น ตัวเพชรที่ประดับขาวไฟดีครับ ส่วนมรกตเม็ดใหญ่เนี่ยเขาก็มีเนื้อนะฮะหรือตำหนิในเนื้อพลอยตามธรรมชาติ เฉดสีแบบนี้เลยครับ ได้มรกตเม็ดใหญ่มาในราคาที่จับต้องได้ ใส่เทียบขนาดกับนิ้วได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลย พี่ๆนะครับที่กำลังมองหาแหวนมรกตสักวงหนึ่งอยากได้มรกตเม็ดใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเรือนที่ใส่ง่ายๆ วงนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง ราคาจับต้องได้แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยใส่ยังไงก็สวยดีงามจริงๆเลยสำหรับแหวนมรกตวงนี้นะครับ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 65% ประดับด้วยองค์เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือเนื้อโลหะ น้ำหนักรวมทั้งองค์นะครับ 10.74 กรัม ประดับเพชร 22 เม็ด รวม 59 ตังค์ หน้ากว้าง 2.3 คูณ 3.5 เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง 23,500 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยนะครับ องค์เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือ ลวดลายคมชัด ประทับแบบลอยองค์อยู่ในกรอบกันน้ำ แล้วก็ซุ้มที่ประดับเนี่ยสวยหวานลงตัวเข้ากันมากๆเลย องค์เจ้าแม่นะครับท่านจะประทับอยู่ บนฐานดอกบัว ซึ่งกรอบเนี่ยเขาก็ทำขึ้นรูปเป็นฐานดอกบัวเพชร เพชรที่ประดับขาวไฟดี ส่วนหน้ากว้างนะครับ ขนาดของจี้ เวลาใส่ขึ้นคอบูชาก็จะได้ขนาดกำลังเห็นชัด กำลังสวยแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งท่านที่ศรัทธานะฮะ แล้วก็บูชาในองค์เจ้าแม่กวนอิมอยู่แล้ว จี้เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง กดบูชากันเข้ามาได้เลยครับ แหวนเพชรแถวประดับมรกตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.90 กรัม ประดับด้วยมรกตแซมเบียเจรไนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 71 ตัง ขนาดแหวน 60 ราคาขายนะครับ 24,900 บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ พี่ๆนะฮะจะได้เพชรเนี่ย ซึ่งตัวเพชรนะครับ เขาจะเป็นแบบ 2 แบบก็คือจะเป็นเพชรเหลี่ยม Princess Cut นะครับ เป็นแถวตรงกลาง แล้วก็ ตัวขอบด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ จะประดับด้วยเพชรกลม เพชรทั้งสองแบบขาวไฟดีแล้วก็ตำหนิน้อย ส่วนตัวมรกตจะจัดเรียงนะครับ เป็นแถวไล่ขอบอยู่ด้านข้าง งานเก๋ๆมีดีไซน์ใส่ได้นะครับ ทั้งพี่ผู้ชายและก็พี่ผู้หญิงเลย ความรู้สึกเวลาใส่นะครับ ให้ความรู้สึกสบายแล้วก็ คล่องตัวนะครับ โดยเฉพาะถ้าพี่ๆต้องการแหวนสักวงหนึ่งไว้ใส่นะครับทำงานวงนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็น่าพิจารณานะครับ 1 เลยได้ดีไซน์ที่เก๋ 2 นะครับ ราคาดี CF เลยครับ จี้กระเป๋าเพชรนะครับ ตัวเรือนเป็นแพลทินัม PT 900 น้ำหนัก 6.94 กรัม ประดับเพชรรวม 23 ตังหน้ากว้าง 1.3 คูณ 2.0 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 17,500 บาท ขนาดประมาณเหรียญบาทนะครับสำหรับจี้ชิ้นนี้ ความพิเศษเนี่ยก็คือตัวกระเป๋านะครับ จะมีการฉลุลวดลายสวยงาม ชิ้นนี้เป็นงานนอกงานน่ารักจริงๆ ตรงกลางนะครับของตัวกระเป๋านะครับ ส่วนที่เป็นตรงกลางเนี่ยจะประดับด้วยเพชรมาคีอีกด้วย ทั้งเพชรมาคีแล้วก็เพชรกลมที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ชิ้นงานน่ารักแบบนี้ใครใส่ก็น่ารัก กด CF ได้เลยครับ จี้หงทองประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.79 กรัม ประดับตุ้งติ้งด้วยบลูโทพาสแล้วก็เพชรกุหลาบ 10 เม็ด รวม 21 ตังหน้ากว้าง 1.7 คูณ 3.1 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 15,900 บาท ราคาดีจริงๆนะครับ แล้วก็งานเนี่ยสวยมากๆ จี้หงทองนะครับ เพิ่งได้มาหายากนะครับ แล้วก็นอกจากจะใส่เพื่อความสวยงามนะครับ ยังมีความหมายที่ดีอีกด้วย หงทองนะครับ เราใส่เอาเคล็ดนะครับ ช่วยเสริมด้านเมตตามหานิยม โดยเฉพาะพี่ๆผู้หญิงนะครับ ถ้าใส่เนี่ยก็จะช่วยเสริมเสน่ห์นะครับ ทำให้เป็นที่เคลิบเคลิ้มและก็หลงไหลแก่ผู้คนที่พบเห็นโดยทั่วไป ความหมายดีจริงๆ ส่วนชิ้นงานนะครับ เวลาใส่ขึ้นคอก็จะได้หน้ากว้างขนาดกำลังสวยแบบนี้ ไม่ใช่จี้ชิ้นเล็กนะครับ ขนาดกำลังสวยแล้วก็เห็นชัดความสวยงามลงตัวของดีไซน์ หงคาบเพชรงานดี CF ได้เลยครับ แหวนทับทิมสยามประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.44 กรัมประดับด้วยทับทิมสยามแล้วก็เพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ 26 ตัง ขนาดแหวน 55.5 ราคาขายเพียง 17,900 บาท งานสวยหวานนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาแหวนทับทิมสยามสักวงหนึ่งนะฮะ ดีไซน์สวยๆ แล้วก็ราคาเบาๆ วงนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็น่า CF มากๆ ชิ้นงานนะครับ แข็งแรงแน่นหนา ก้านแหวนหนาไม่บางนะครับ แล้วก็ตัวเรือนด้านบนเนี่ยจะประดับด้วยเพชรขาวไฟดี เล่นลายขอบตัดด้วยทับทิมเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะประดับด้วยทับทิมสยามซึ่งสีสันนะครับ หวานละมุนแล้วก็ลงตัวมากๆกับตัวเรือนครับ เวลาใส่ขึ้นนิ้วได้หน้ากว้างแล้วก็ได้ขนาดกำลังสวยแบบนี้เลย ใส่ได้บ่อยๆ ใส่ใช้งานนะครับในชีวิตประจำวันได้เลยสำหรับแหวนดีไซน์แบบนี้ ราคาถูกมากๆครับ กับดีไซน์สวยๆ และก็ได้ทับทิมสยามมาให้กับพี่ๆได้ใส่นะครับ เพิ่มเสน่ห์และก็เพิ่มความหวานให้กับชีวิตประจำวัน CF ได้เลยครับ แหวนไพลินประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 8.24 กรัมประดับด้วยไพลินไทยเจียระไนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 66 ตัง ขนาดแหวน 4.5 ราคาขายเพียง 25,900 บาท คุ้มมากๆนะครับ ราคาดีจริงๆเลย ชิ้นงานแน่นหนาแข็งแรงสภาพสมบูรณ์ครับ ก้านแหวนหนาไม่บางตัวเรือนด้านบนเขาจะทำเหมือนหัวเข็มขัดนะครับ โดยที่ตรงกลางเนี่ยจะใช้ไพลินไทยสีน้ำเงินเข้ม เจียระไนเหลี่ยมแล้วก็นำมาประกบเรียง งานเนี้ยบ งานดีไซน์สวยเรียบหรูดูดีแตกต่างไม่เหมือนใครครับ ตัวเพชรที่ประดับเห็นเป็นเม็ด เพชรขาวแล้วก็ไฟดี มาในตัวเรือนที่ใส่นะครับ ได้ในชีวิตประจำวันเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย ใส่ง่ายๆนะครับ แล้วก็คล่องตัวเวลาทำงานอีกด้วย พี่ๆนะครับที่กำลังมองหานะครับ แหวนงานจิวเวลรี่สักวงหนึ่งที่ประดับด้วยไพลิน เน้นราคาเบาๆ แล้วก็ชิ้นงานแข็งแรง วงนี้ตอบโจทย์ CF ได้เลยครับ แหวนทับทิมพม่าสีเลือดนกประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 9.47 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่านะครับ สีเลือดนกขนาดถึง 7 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 2.41 กะรัต ขนาดแหวน 55 ราคาขาย 199,000 บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นงานพลอยระดับพรีเมียมเลย ตัวชิ้นงานนะครับก็คือจะโดดเด่นด้วยทับทิมสีเลือดนก เป็นทับทิมพม่าเม็ดใหญ่ถึง 7 กะรัต เฉดสีแบบนี้เลยแดงสวยแล้วก็สะดุดตามากๆเลยนะครับ ทับทิมพม่าสีเลือดนกเนี่ยเป็นทับทิมที่ สีท็อปนะครับของทับทิมพม่าแล้วก็หายากมีราคาแพงมาก พี่ๆที่เล่นงานพลอยแล้วก็สะสมงานพลอยจะทราบดีเลยในจุดนี้นะครับ ส่วนตัวเรือนสวย ตัวเรือนประดับด้วยเพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมนะครับ จัดเรียงได้อย่างละเอียดแล้วก็สวยงาม เพชรขาวไฟดี ตัดขับกับตัวทับทิมอย่างดีเลย วงนี้เป็นชิ้นเป็นอันเป็นงานพรีเมียมที่น่าสะสมมากๆ พี่ๆที่สะสมงานพลอยนะครับ ทับทิมพม่าสีเลือดนก 7 กะรัตไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ใส่ยังไงก็สวยแล้วก็ดีไซน์ของเขานะครับ ใส่ออกงานได้ ใส่ได้ในหลายๆโอกาส ช่วยเสริมสง่าราศีแล้วก็ความมั่นใจในทุกๆการแต่งตัว CF เลยครับ แหวนพุ่มเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 7.48 กรัมประดับด้วยเพชร 43 เม็ดรวม 1.43 กะรัตขนาดแหวน 54 ราคาขายนะครับ สุดคุ้ม 39,900 บาท แค่ตัวเพชรก็คุ้มแล้วนะครับ เพชรขาวไฟดีเล่นไฟข้างในตำหนิน้อยนะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยเขาจะทำเป็นตัวเรือนพุ่มฮะนำเพชรแต่ละเม็ดมาประดับค่อยๆจัดเรียงขึ้นเรือนพุ่ม ใส่เต็มหน้านิ้วแล้วก็ชิ้นงานเนี่ยสวยประจักษ์มากๆเลย ก้านแหวนนะฮะก้านแหวนอยู่ในสภาพที่ดี ก้านแหวนหนาไม่บางนะครับ แล้วก็ตัวเรือนไม่บุบบี้ งานแบบนี้ถือว่าใส่แล้วเต็มหน้านิ้วแล้วก็มาในราคาที่จับต้องได้ ราคาถูกมากๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วกัน ใส่ขึ้นหน้านิ้วนะครับ ตัวหน้าแหวนเนี่ยเขาจะพอดีนะครับ ก็คือพอดีกับหน้านิ้ว ใส่ยังไงก็ดูเห็นชัด ใส่ยังไงก็ดูโดดเด่นสำหรับแหวนวงนี้ครับ พี่ๆที่ชอบงานเพชร ชอบงานหวานๆนะครับ แล้วก็กำลังหาซื้อแหวนเพชรสักวงหนึ่งไว้ใส่ออกงานได้ เน้นความเล่นไฟ แล้วก็ตัวเรือนที่ใส่แล้วเห็นชัด วงนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็พิจารณาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพชรเวลาเล่นไฟนะคะ เวลาโดนแสงเนี่ยวิบวับแวววาวเหลือเกินสำหรับแหวนเพชรวงนี้ CF เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านแล้วก็พี่ๆที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆคลิปนะครับ ของสวยๆแบบนี้ต้นกับนิกจะพยายามหานะครับ ราคาดีๆ แล้วก็งานที่มีคุณภาพมาให้กับพี่ๆได้รับชมแล้วก็เลือกซื้อเป็นเจ้าของกันครับ วันนี้ ต้องขอลาไปก่อน เรามาพบกันอีกทีนะครับ ในวันพรุ่งนี้กับการอัปเดตของสวยๆ ช่วงเวลาดีๆของพวกเราเช่นเดิมเพชรทองบุญพิทักษ์เราพบกันนะครับ บ๊ายบาย